สวัสดีครับพบกับผมในช่อง BT On Tour นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ ไป ชมบรรยากาศร้าน เรียกได้ว่าเป็นร้านขายของสากกระเบือยันเรือรบนะครับ เป็นร้านใหญ่ของจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่มีชื่อว่าร้าน TJ MALL นะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น ติดตามผมมาได้เลยครับ เรามาถึงหน้าร้านกันแล้วนะครับ ชื่อร้านว่า TJ MALL นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันนะครับ โอ้ยครับร้านใหญ่มากๆนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะครับ ให้เราเลือกสินค้านะครับ โซนแรกที่ผมพาทุกท่านมาดูก็จะเป็นโซนเครื่องครัวนะครับ มีทั้ง ถ้วยนะครับ จานชามนะครับ คือเขาแบ่งเป็นโซนแบบนี้นะครับ มันทำให้เราหาสินค้าได้ง่ายนะครับ เนี่ยครับ เป็นโซนเครื่องครัวในบ้านนะครับ เป็นจานชามนะครับ ให้ดูอีกทีนะครับ กลับมาฝั่งนี้นะครับ หากใครจะเปิดร้านขายหมูกระทะอะไรเลยนะครับ เขาก็มี ให้เลือก เยอะมากนะครับ ครับ กลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตราคานะครับ เขาก็จะมีขายเป็นชิ้นด้วย แล้วก็ขายเป็นโหลด้วยนะครับนี่ครับ นะครับ เดี๋ยวไป ดูโซนอื่นๆกันต่อนะครับ มาดูโซนนี้กันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก สินค้าพลาสติกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้อะไรนะครับ ครับมีให้เลือก เยอะมากเลยนะครับ แล้ว ก็ ให้ดูราคาอีกทีนะครับ นะครับ ก็จะมีทั้ง แบบ ขายส่งแล้วก็ขายปลีกด้วยนะครับ ราคาที่เห็น 155 ด้านหน้านั่นก็คือราคา สมาชิกนะครับ ส่วน 175 นั่นก็คือขายให้ ลูกค้าทั่วไปนะครับ มี 2 ราคานะครับ ก็มาสมัครเป็นสมาชิกของร้านกันได้นะครับ ก็จะได้ราคาที่ถูกลงอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับมีให้เลือกเยอะมากๆเลยครับใครต้องการแบบไหนมาที่นี่คือ จบครับได้สินค้าแน่นอนครับ มาถึงตรงนี้กันมานะครับก็จะเป็นกระถาง กระถางดอกไม้นะครับ ก็จะมีขายเป็นแพ็คด้วยแล้วก็ขายเป็นชิ้นด้วยนะครับ นี่ครับเป็นแพ็คเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ขายเป็นชิ้นนะครับเดี๋ยวดูราคากันดีกว่าครับกี่บาทนะครับ ขายเป็นชิ้นนะครับชิ้นละ30 บาทนะครับ วันนี้ผมน่าจะโดนสักชิ้นหนึ่งนะครับ สวยๆครับเดี๋ยวซื้อไปปลูกต้นไม้ที่บ้านนะครับ นอกจากสีขาวแล้วสีอื่นก็มีนะครับนี่ครับ ราคาสมาชิกนะครับด้านล่างก็70 บาทนะครับส่วนราคาลูกค้าทั่วไปก็80 บาทนะครับ มาสมัครสมาชิกครับคุ้มแน่นอนครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆกันต่อนะครับ มีเยอะมากนะครับ ครับโซนต่อไปนะครับก็จะเป็นโซนเครื่องครัวนะครับ มี หม้อมีไหนะครับ นี่ครับก็เป็นซอยนี้ทั้งซอยเลยนะครับ นี่ก็เป็นหม้อต้มนะครับ ครับ ก็มีให้เลือกหลายขนาดนะครับ เยอะมากนะครับ กาต้มน้ำนะครับก็มีนะครับทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ นี่ เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ก็มีนะครับ ครับ เยอะมากครับ โอเคครับนี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆก็มีนะครับ ครับ นี่ครับเยอะมากๆครับ โอเคครับ ใครหาอะไรก็เจอนะครับ หากมาแล้วหาไม่เจอก็ติดต่อที่พี่พนักงานกันได้เลยนะครับ เขายินดีที่จะช่วยหานะครับ นี่ ใครหิวหมูกระทะยกมือขึ้น นี่ครับก็มีให้เลือกตั้ง3ขนาดนะครับอ๋อไม่ใช่3นะครับมีข้างบนนี้ด้วยครับ ดูราคากันนะครับ นี่ครับ ก็ถูกๆนะครับ ไม่ได้แพงนะครับ100 กว่าบาทนะครับ ครับ นี่กระทะนะครับกระทะ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับสไตล์มินิมอลก็มีนะครับ หลายขนาดมากครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ไปดูโซนอื่นกันต่อนะครับ มาถึงโซนนี้กันบ้างนะครับ ของรักของชอบของเด็กๆนะครับ นะครับ เยอะแยะมากนะครับ ขายแบบยกแพ็คกันเลยนะครับ รถบังคับนะครับก็มีนะครับ อันนี้คันละเท่าไหร่เอ่ย195นะครับราคาสมาชิก
ไม่น่านะย่าซื้อของเล่นนะของเล่นเต็มบ้านแล้วนะไป
นี่ครับ ตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาบาร์บี้ครับ เป็นแพ็คเลยนะครับโอ้โห เยอะมากครับ รูบิกครับเอามารูบิกเป็นแพ็คนะครับ แพ็คละ185ครับ ก็เหมาะสำหรับร้านค้า ที่จะเอาไปขายต่อนะครับขายเป็นแยกชิ้นนะครับซื้อยกแพ็คไปแล้วไปขายแยกชิ้นนะครับ สุดๆครับเยอะมากครับ ซอยนี้ทั้งซอยนะครับของเล่นทั้งนั้นเลยนะครับ อ๋อโดมิโนก็มีนะครับ รูบิกแบบ สามเหลี่ยมนะครับ ครับ กีตาร์เด็กครับ เป็นว่าซอยนี้ทั้งซอยอะครับของเล่นเด็กทั้งนั้นเลยนะครับเป็นแพ็ค เยอะมากๆนะครับ ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันต่อนะครับ มาดูโซนนี้กันบ้างนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ออฟฟิศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแฟ้มมีให้เลือกหลากหลายสีสันมากนะครับ นี่ครับ เยอะมากๆนะครับทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ทั้งแฟ้มสอดแฟ้มเอกสารอะไรนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น สมุดหรือว่า สมุดภาพระบายสีอะไรต่างๆนะครับนิทานอะไรก็มีนะครับ นี่อุปกรณ์ออฟฟิศครบเลยนะครับที่นี่ครับ ครับ พวกบิลเงินสดอะไรก็มีนะครับ ก็จะเป็น คลิปหนีบกระดาษคลิป หนีบเอกสารอะไรนะครับนี่ครับ หมุดอะไรก็มีนะครับ โอ้ครบจริงๆครับที่นี่ครับ ครับ ลวด เทปกระดาษนะครับ นี่ครับ กงกาวๆอะไรก็มีหมดนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้กันบ้างนะครับก็จะเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ก็จะเป็นเทปกาวนะครับ ครับ เยอะมากครับ ใครต้องการแบบไหนต้องการยังไง มาที่นี่คือจบนะครับ กันกงกันไกรอะไรนะครับอุปกรณ์ออฟฟิศ ครบหมดนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูโซนอื่นต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำขนมทำเบเกอรี่อะไรต่างๆนะครับใครที่ทำขนมทำเบเกอรี่ขายก็มาเลือก บรรจุภัณฑ์ได้ที่นี่นะครับมีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะครับนี่ครับ อุปกรณ์อะไรก็ครบหมดเลยนะครับ ครับถาดใส่ขนมถาดใส่ อาหารอะไรนะครับก็มีนะครับนี่ครับ ครับ มีให้เลือกหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดนะครับ นี่อะไรเอ่ยอ๋อเป็นถาดนะครับถาดทำขนมนะครับ ราคาขาย ให้สมาชิกก็115 บาทนะครับ ราคา ทั่วไปก็135นะครับ ถูกไปกว่า20 บาทนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬานะครับ โอ้มีให้เลือกหลากหลายทุกชนิดกีฬาแทบได้ว่าเกือบครบเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับ ลูกเทนนิสครับ ไม้ปิงปองแถมลูกด้วยนะครับ โอ้ลูกฟุตบอลครับแล้วก็ลูกตะกร้อนะครับ ลูกฟุตบอล3สีนะครับก็นึกถึง สมัยตัวเองยังเด็กๆเลยนะครับเตะลูกแบบนี้แหละครับ ขอบอกว่า เจ็บเท้าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ <laughs> ทุกไซส์ทุกขนาด ทั้งเบอร์4เบอร์3นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเบอร์5นะครับนี่ครับ ที่สูบลมก็มีนะครับ ครับ ครบจริงๆครับ สุดยอดมากครับ โอเคครับเรามาดูข้างหลังร้านกันบ้างนะครับก็จะมีสินค้าให้เลือกหลากหลายมากเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเสื่อนะครับนี่ครับ หลากหลายไซส์หลากหลายขนาดหลากหลายราคานะครับ ราวตากพงราวตากผ้าอะไรก็มีนะครับ นี่ไม้แขวนผ้านะครับ โอ้เยอะแยะมากเลยครับ นี่ครับ ขายเป็นกล่องเลยก็มีนะครับนี่ครับ ผมอาจจะ ถ่ายไม่ครบทุกโซนนะครับถ้าถ่ายครบทุกโซนก็น่าจะใช้เวลา นานพอสมควรนะครับอาจจะเป็นวันเลยนะครับเพราะว่าร้านกว้างมากนะครับ ก็หากใครสนใจก็มาเยี่ยมชมมาเที่ยวที่ร้านได้นะครับชื่อร้านว่า TJ MALL นะครับครับ ก็ร้านก็จะตั้งอยู่บริเวณถนนบายพาสเส้นเวียงบูรพานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ Google Map นะครับ ไว้ที่ใต้ description ให้นะครับ ก็หากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BT On Tour ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเสนอคลิปวิดีโอดีๆให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ก็ ขอตัวไปจ่ายเงินก่อนนะครับ น่าจะเสียเงินเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ